ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ4น็อตสแตนเลสนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หรือ4น็อตมินินะคะ เป็นสแตนเลสล้วนนะ ทั้งตัวนะคะ อันนี้มันเป็นเดือยก็เป็นเดือยสแตนเลสนะคะ อันนี้นะคะ4น็อตสแตนเลสนะคะ อันนี้รุ่น นะคะ ด้านหลังนะคะเป็นมอเตอร์มิตซู1แรงม้านะคะ พร้อมสวิตช์ on off ให้ลูกค้านะคะ อันนี้เราเสียบไฟแล้วนะคะ เรามาดูการทำงานนะคะ อันนี้ นะคะ แกนจะปรับไปด้านหน้านะคะตะแกรงฝาครอบครบเรียบร้อยนะคะ อันนี้ตัวคลายล็อกแล้วก็ ล็อกนะคะ ปรับอย่างละเอียดของกะทินะคะ อันนี้นะคะ ตรงนี้จะคลายน้ำกะทิออกมา ตรงนี้จะคลายกาก ที่คั้นแล้วออกมานะคะ สนใจนะคะรายละเอียดนะคะ สอบถามได้นะคะที่เพจนะคะ หรือเว็บไซต์นะคะ สินค้ามือหนึ่งนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ขอบคุณค่ะ